พี่น้อง พี่น้องแม่นหยังยาย มากิน ผักต้ม อืม มื้อนี้กฐิน กฐินวัดนาปกพี่น้อง บัดบ่ได้อัด YouTube อยู่วัดนาปกแหม โอ้ย ยายเฮ็ดข้าวปุ้นไปค่ะ ข้าวปุ้นห้าสิบโล สาธุบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เด้อค่ะ บาดที่นี่เจ้าของกลับมาเรือน อืม เสียดาย อั่น กะหล่ำปีไหมพี่น้อง กะหล่ำปีที่เราหั่นเอาไว้แหม มันก็ผสมกันอยู่ดอก แต่นี่เดี๋ยวยายสิ อั่น สิเลือกเอามะระ มะระ
อันนี้ของของพระไม่มีผักอะไร
มีมีก็นี่ไงผักกะหล่ำปีหนูเก็บไว้แล้วถุงหนึ่ง ขอถุง
ต้องใส่ตู้เย็นไว้เลย
อ่า
จะได้สด
ยายก็สิมาเลือก เอา มะระไหมพี่น้อง มาเลือกใส่ถุงไว้ มื้อเช้า อั่น ก็สิโคเละโคเละใส่ไข่เนาะ ก็กินได้เดะ เสียดายค่ะ เสียดาย ไม่ได้ยาย ยาย ยายลมไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวนะ เป็นคนเสียดายของ เป็นคนเสียดายของ ของที่เราล้างเอง เรา เราไปจ่ายตลาดเอง แล้วเราล้างเอง แล้วเราก็ เรารู้แหมว่าเราเฮ็ดสะอาด อืม เพราะฉะนั้น เนี่ย โคเละโคเละใส่ไข่มื้อเช้าก็กินได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าห่าลางเทื่อกินดิบมันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันกินบ่ได้หลายซั้นเดะ น่ะ ยายก็สิโคเละโคเละเละใส่ไข่เลือกอันจั่งซี้มากิน เนี่ย อืม อันจั่งซี้ก็ คันสิไปโคเละใส่ไข่มันสิบ่ได้ มันสิ มันสิขมโพดนะพี่น้อง อืม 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 สาธุบุญเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ บ่ว่าสิอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ขอให้เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกๆวันค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ อ่ะ ซี พี มาเป็นเจ้าภาพ ถวายกฐิน มหากฐิน หรือว่ากฐินสามัคคีที่วัดหน้าปกค่ะพี่น้อง ปีนี้ วันที่ สิบแปด เดือนตุลา สองห้าหกแปด ค่ะ ให้ผู้ขาได้มีลาภลอยมาเด้อ กฐินบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ได้สองวัดเหรอ วัดหนึ่งเป็นวัดเพ่ง อืม มาเด้อ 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 เงินเลยอ่า สิเฮ็ดแกงอัน แกงเขียวหวาน ป้าฟ้าแกงเขียวหวานอร่อยมาก ไปตักแจกคนพี่น้อง แกงเขียวหวานจริงๆแล้วทำง่ายกว่าน้ำยาป่านะ สิบอกให้ น้ำยาป่า โอ้ หลายอันหลายอย่างเลยพี่น้อง สิว่าเป็นน้ำยา แต่อร่อยมากน่ะ อืม อืม ค่ะ กระเจี๊ยบค่ะพี่น้อง อืม กะหล่ำปลีแล้วก็ต้ม ต้มใส่น้ำยา น้ำยาข้าวปุ้นนะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยนะ